โชว์คุณหมอด็อกเตอร์เลยนะ ตรงนี้ด้วยล่ะ
ใช่ไหมคะ
เลย
ขอเสียงด้วยนะ
รถ
ได้เลยครับ
ขาวสะอาดย่อดเยี่ยม
หนึ งนับด้วยเลย
หน
หนึ่ง
ึ่งสอง
สองทำไมข้างล่างมีฟันเยอะจัง
หมอมีนับต่อให้แล้ว
สิบสองอ้าปากเลยค่ะ สิบสามต้องต้องใช้ฟอสช่วยด้วยนะคะเหมือนที่มามี
ฟอช่วยได้นะครับ
ที่บ้านก็มีที่ฟอส
ดาดีทำ
อูเก่งมากๆเลยลูกเก่งมากนะ
โอเค
โชว์ทุกคนเลยนะ
โชว์เลยนะว่า
โอ้ โหเขาเก่ง
มีฟันเลยนี่แล้วเราใส่สตรอเบอรี่เข้าไปในฟันเลย
ยาสีฟันไหม ยาสีฟันไหมนะ
ใช่
หมอกำลังเก่งไปเลยใช่ไหม
แปรงฟันอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย
สบายไหมลูก
ดวงดาวฟันสวย
ใช่ไหมครับอ้าวปุ๋ยเข้ามานะครับ
อืมให้ครบทุกซี่เลยเก่งมา
แล้วก็จะจีนิดนึงนะลูกนะ
ก
จะจีไหม
อุ้ย
เสร็จแล้วปิ้วเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ